สวัสดีครับทุกท่านครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ ชารัชดาครับผม ในรายการใจสู้บู๊โปรครับ วันนี้เราได้ของดีมาจาก Leborn นะครับ เขาสนับสนุนมาแต่ว่าเราก็จ่ายตังค์ไปหน่อยนึงอยู่ครับ มาดูการเป็นเต็นท์ ว้าว โอ้โห ชุดนี้มัน แม่มาดูมาดูมาดู กางยังไงล่ะเนี่ย เดี๋ยวเราจะใช้พื้นที่บ้านเราตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะ ซ้อมได ปึ๊บ
แล้วเขาแถมขาตั้งอะไรมาให้อ่ะ เขาแถมขาอะไรมาให้เยอะแยะ
ก็นั่นน่ะสิ <laughs> ค่ะ เอ๊ะ
ประกอบเสร็จแล้วเหรอคะ
มันคืออะไรบ้างไม่รู้แถมมาเยอะเกิน
ว้าว ที่ซ้อม golf กับป๊า
แค่นี้แหละตี ใส่เนี่ยนะ
มันจะไม่โดนกระจกแน่นะ
เดี๋ยวเรามาดูรีวิวกันอีกทีครับเดี๋ยวจะลองตีให้ดูหนึ่งที
ก็ดัง
ก็น่าจะลองได้แล้วนะ จริงๆเขามีอะไรไม่รู้มาให้เต็มเลยเป็นปีกเป็นอะไรแต่ว่าบ้านเราไม่พอครับ แต่เท่าที่ดูก็น่าจะได้แล้วล่ะเพราะว่าตีตรงๆเข้าไปอย่างนี้นะ เดี๋ยวไปเอา จ๋า
เราใช้เหล็กเบอร์อะไรคะ
มัน driver ได้เลยเนี่ย
อ่า
ค่อนข้างจะเสี่ยงในการโดนกระจกบ้าน เราลอง driver มาสัก 3-4 ครั้งแล้วนะครับ ยังแน่นอยู่เลย ดูแล้วไม่น่าหลุดไปบ้านคนอื่นได้นะครับ ดูทรงแล้วโอเคมาก เดี๋ยวเราลอง เหล็กอื่นกันบ้าง แม่ ขออีกที กำลังมัน รุ่นนี้ 9,900 นะกำลังดี ประมาณกว้างประมาณ 2.4 เมตร แล้วก็ จริงๆมันมีปีกอะไรหลายอย่างเลยนะ แต่ว่ามันใส่ไม่ได้ เพราะว่าบ้านมันเล็ก แต่ว่าเท่านี้ก็โอเคแล้ว ผมคิดว่า น่าจะ ช่วยให้ หลายๆท่านซ้อมอยู่บ้านได้ชิวๆนะ ลูกชิป ลูกสั้น ลูก อะไรก็แล้วแต่ เข้าข้อมาก ก็ฝากครับ ใครสนใจก็ กดลิงก์ ด้านล่างนะครับ ขอบคุณ Leborn ด้วย แล้วก็นี่ลืมไม่ได้เลย แอปพลิเคชัน แคดดี้คิว นะครับ แอปผู้ช่วยนัก golf ที่ดีที่สุดของเมืองไทยนะครับ ผู้สนับสนุนหลักเรา ขอบคุณมากครับวันนี้ ลองไหม?